สบายดีพี่น้องมดสุขุสุคนวันนี้นบาวสอนอยู่ทงไฮทงนามาคนเข้า คนเข้าหน้านี่นองบกจากเกีียวแล้วเมื่อนี้มาคนเขา้าเจ้าเมื่อปะมาเลยคนแล้วแล้วเนาะเขา้เาสอนมาเศร้าเมื่อยเลยเก็บพี่เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเอ้นมันจะเบิ่งนได้ชมกันเนาะบรรยากาศทงไฮทงนาฤดูนี้ก็เป็นฤดูเข้าไม้ป่ามั่นพี่น้องเอ้ย ออกพรรษาแล้วมีการเก็บเกี่ยวเข่าหน้าปีตอนนี้อยู่ทางเมืองหนองบกอะผมไ้พี่น้องกำลังคุดเขี้ยวเนาะเกีียวเขา้าคนเขา้าปานเข้าพี่น้องเลยมันจะการะทงไ้ทงนานาทงนี่เขาเจ้าเกี่ยวแล้วเจะเกี่ยวแล้วเอางัวเอาซัดมาป่อยกินหญ้าอยู่ตามทงนาเนาะบรรยากาศ อันหนึ่งเนาะที่สวยสดงดงามเป็นตาสะอ่อนพี่น้องเลยวันนี้ที่ประเทศยอันพระเจ้าคนเข้าเนาะที่ทายบรรยากาศ่สงไฮสงนายเขาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ส้มกันเฉพาะเนาะนี่ยวันนี้อากาศฮ้อนขนาดพี่น้องเลยฮ้อนอีดีวัวกำลังเยี่ยมใหญ่อยู่แถวนี้เขาบุคอยนิยม เลี้ยงควายส่วนหลายจะเลี้ยงเทงงวัวเียงงัวเป็นส่วนหลายควายอย่างเต๋อว่าบุคอยมีเอาบารซอนที่ว่าเขาข่คนแล้วนะพี่น้องเลยยังบุคคลแล้วอีกประมาณรถหนึ่งโอ้ เราถ่าเจ้ามาเอาอีกเที่ยวหนึ่งก่อนใส่หลายบ่ได้เพราะว่าดินดินมันยังเป็นตมอยู่เนาะลดนักไปบ่ได้ี่แม่นทรงนาอยู่บริเวณบ้านบึงสาร่านเมืองนองบกแหวข้ามมวนพี่ต้องเลยอยู่สารเมืองหนองบก โอ้มีหนองพี่น้องหนองป่าที่มีป่าคอใหญ่หลายอะไรนี่หนองพันธุ์ยูดเถื่อนแล้วเข่าแล้วน้ำจะดูดป่าดูดหนองพี่น้องเลยโอ้หนองใหญ่เตอร์ครัะคระบ,บ,บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเลย บ้านนอกบ้านนาเขาหาอยู่หากินตามธรรมชาติป่าคือสลายป่าบอนทางข้างนองก็มีงวเล่มยหญอยู่ เศร้าเมืยอชู่มแคบหนองถากเจ้ามาวอมาขนเข่าอีกหอบหนึ่งพี่น้องคับอออากาศเย็นสบายขนาดนี่นะจังหวะเย็นสบายเช้านะพี่น้องเรับมีลมเย็นผัดมารู้สึกมีแห้งขึ้นมาทันทีเลยบรรยากาศดีขนาดโอ้พระสีกองเพลนเหรอ

รถมาแล้วพี่น้องเราใช้นามาแล้วเนาะขนยีกรอบนึงก็แล้วละแต่ขนเข้ากันพีน่น้องด้ยอีกรอบนึงก็แล้วละโอ้กะไทยเฮตนาประตูเข้าไม้ป่ามัน มีแต่ผู้บ้ามาคนเขา้าผู้สาวผู้มีเดี๋ยวไวัยนมไว้รุ่นงามนี้คงเฮียนเขาจะก่ nhưng bò đây, đây khẩu nó thể hiện online thì đâu này. แล้ใช่รถถ่ยคนพี่น้องกันมีประโยชน์หลายอย่างรถถ่ายน้ำเฮ็ดหน้าเอาไวไ้ถ่ายหน้าน้ำคนเข้าเอาไว้คนเข้าสาราพัดประโยชน์นี่จะเป็นภาพบรรยากาศ เพจไทยเฮนนาของสาวนาพีน่นองเลยสำหรับคลิปนี้วันนี้มาสอนที่พอเจ้าคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี